ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Mr. Eleven นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมือง ลอนที่ฟาร์มนะครับผมนี่เมืองนี้นะ ก็วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมา รีวิวเซต Ultimate นะครับนี่ เซต Ultimate นะ ก็ อันดับแรกเลยครับเซต Ultimate ยัง เปิด craft ได้อยู่นะครับ ตอนนี้นะ แต่ว่าปืนนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าของมันหมดนะ ก็จะเหลือแค่อยู่ประมาณนี้นะ มีมีด ตัว หัวกระเป๋านะครับ มีใครคนออกคนฟาร์มนะไม่เป็นไร ก็ อันแรกเป็นส่วนปืนนะครับส่วนปืนจะมี damage 41นะครับผม นี่ speed ไม่รู้คืออะไรนะแต่ละอย่าง แล้วก็ มีด damage 135นะครับ ก็ถึง75หัวถึง75ครับ แล้วก็กระเป๋า 72ช่องน้ำหนัก50ครับผม เดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะ ขอลดเสียงก่อน นี่ครับ ก็อันนี้ครับ ก็เขาก็ใช้ปืนนี้ครับนี่ปืน Ultimate นะ อันดับแรกนี่ ปืนรูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามเลยครับ ใช้ STANAG นะ C-Max นะครับปืนนี้เป็นปืนกลนะครับไม่ใช่ STANAG นะ ต่อมาก็มีดครับในมีด มีก็ประมาณนี้มีด นี่ มีดใช่ปะ มีดค่อนข้างยาวนะ ต่อมาก็นี่ ตัวนี่ครับตัว ชุดนะฮะ นี่ชุดนี้ เอาจะเท่นะ ก็ หัวหัว ข้างตัวใหญ่เนี่ย แต่ปิดหัวไม่ชิดแน่นอนเป็นตัวละครไม่ชิดแน่ แล้วก็สุดท้ายกระเป๋านะครับนี่กระเป๋า จะเป็นอย่างนี้นี่ คือกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเท่นะลองใส่ครบเซตนะครับนี่ นี่เขาใส่ครบเซตนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับแบบนี้ เท่เลยนี่ปืน อะไรวะ นี่ปืนแขวน ไขว้ขวานะครับมีไขว้ซ้ายนะนี่ หัวกระเป๋าโอเค ก็ปืนเซตนี้เป็นปืนกลนะนี่ จะเก็บเสียงนิดนึงนะเนี่ย เก็บเสียงนะ นี่ครับ กระเป๋าดำนะครับ ประมาณนี้ วาย บอสมา เอ้ยบอสโดนลาไปด้วยลืม นี่ครับปืน ก็เซตนี้เป็นสำหรับเซตฟรีนะครับแบบนี้ อย่าเปิดคาร์ไปอยู่นะครับ15อันนะนี่ตอนนี้มี4แล้ว4 3 3 4 4แล้วนะ ก็ ใครอยากได้ก็มาฟาร์มมันได้นะครับผม ก็ขอบอกก่อนนะว่าแต่ละส่วนนี้ได้มาจาก ตกปลานะฟาร์มซอมบี้แล้วก็ บอสนะครับผมมี3อย่างนะ ของพวกเนี้ยเนี่ยของที่ต้องใช้คราฟนะ ตกปลาซอมบี้ ตกปลาครับฟาร์มซอมบี้แล้วก็ฟาร์มบอสนะ นะครับ ก็อย่าลืมมาฟาร์มมันด้วยนะครับผม ขอพอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ